จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงสาววัยรุ่นชาวออสเตรเลียเกือบเอาชีวิตไม่รอดหลังจากไปเที่ยวในประเทศลาว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลย เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินข่าวนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ปนเปื้อนเมทานอลในประเทศลาวกันมาบ้างแล้ว เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญนี้เกิดขึ้นในเมืองวังเวียงประเทศลาว มันได้กลายเป็นข่าวใหญ่ดังไปทั่วโลก เมื่อมีรายงานข่าวว่านักท่องเที่ยวจำนวน หก คนได้เสียชีวิตจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ปนเปื้อนเมทานอล หนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ก็คือคุณลูซี่นักท่องเที่ยวสาววัย สิบเก้า ปีจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งหลังจากที่เธอเอาชีวิตรอดมาได้ เธอก็ได้ออกมาเผยแพร่คลิปเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักท่องเที่ยวรายอื่นๆ ผ่านทางช่อง ติ๊กต็อก ส่วนตัว ซึ่งในคลิปนี้ได้มีชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยเธอเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอ ในตอนนั้นเธอและแฟนหนุ่มของเธอเดินทางมายังวังเวียง จุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักเดินทางสายแบกเป้ ซึ่งเมืองแห่งนี้เป็นเมืองเล็กๆที่มีชื่อเสียงจากธรรมชาติอันงดงาม และกิจกรรมทางน้ำให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการล่องห่วงยางหรือการเที่ยวชมถ้ำ และแม้ว่าวังเวียงจะดูเงียบสงบ แต่วังเวียงก็ขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศปาร์ตี้ใน hotel ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มารวมตัวกันที่นี่ด้วย คุณลูซี่บอกว่าในคืนที่เกิดเหตุ เธอและแฟนหนุ่มของเธอได้เข้าพักใน hotel ที่จัดกิจกรรม Happy House ที่นั่นมีการแจกเครื่องดื่มฟรี เพื่อสร้างความสนุกสนาน และเครื่องดื่มที่พวกเขาแจกคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนั้นก็คือวอดก้าท้องถิ่น ซึ่งถูกวางไว้กลางห้องโดยไม่มีใครสงสัยในคุณภาพหรือความปลอดภัยเลย คุณลูซี่บอกว่าตอนนั้นบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะของผู้คน และแต่ละคนก็ต่างมีการแบ่งปันประสบการณ์การเดินทางของกันและกัน ในคืนนั้นมีนักท่องเที่ยวกว่า สิบ คนที่ร่วมดื่มกับเธอ ทุกคนในวงสนทนาไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เครื่องดื่มเหล่านี้ที่พวกเขากำลังสังสรรค์กันอย่างมีความสุขนั้น มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่น่าเสียใจ คุณลูซี่บอกว่าหลังจากที่เธอดื่มไปได้ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง เธอก็เริ่มรู้สึกมีอาการผิดปกติ อาการมันเริ่มจากความเหนื่อยล้ารุนแรงจนเธอเองลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้ จากนั้นก็ตามมาด้วยการอาเจียนอย่างหนัก พร้อมกับปัญหาทางสายตา คุณลูซี่บอกว่าตอนนี้ตาของเธอมองเห็นเป็นแสงสีขาวจ้าไปหมด และโชคดีที่แฟนหนุ่มของเธอเขาได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเขาก็ฉุกคิดได้ว่า อาการที่คุณลูซี่กำลังเป็นอยู่นั้นไม่ใช่อาการเมาค้างปกติ จากนั้นเขาจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาลในเวียงจันทร์ ซึ่งโรงพยาบาลนั้นก็อยู่ห่างออกไปหลายชั่วโมง และเมื่อคุณลูซี่มาถึงที่โรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่า เธอได้รับพิษจากเมทานอล ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายที่ใช้ในอุตสาหกรรม และอาจทำลายระบบประสาทและไตของเธอ แม้จะบริโภคเพียงเล็กน้อยก็ตาม โดยแพทย์ต้องเร่งขจัดสารพิษออกจากร่างกายของเธอ และให้ยาต้านพิษอย่างทันท่วงที คุณลูซี่เธอใช้เวลาหลายวันกว่าจะพ้นขีดอันตราย และโชคดีมากๆที่เธอได้รับการรักษาทันเวลา ซึ่งต่างจากนักท่องเที่ยวอีก หก คนที่พวกเขาต้องเสียชีวิตเนื่องจากไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เมทานอลหรือแอลกอฮอล์ไม้เป็นสารเคมีที่มีอยู่ในกลุ่มแอลกอฮอล์แต่มีความเป็นพิษสูง และไม่สามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย เมทานอลถูกใช้ในอุตสาหกรรมเป็นหลักเช่น ตัวทำละลายในสีและน้ำยาเคลือบ ส่วนผสมในเชื้อเพลิง และน้ำยาป้องกันการแข็งตัวของน้ำแข็ง วัตถุดิบสำหรับผลิตสารเคมีต่างๆ เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ ซึ่งเมทานอลมีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสีระเหยง่าย มีกลิ่นคล้ายแอลกอฮอล์ทั่วไปอย่างเอทานอลเมื่อได้รับเมทานอลเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นทางการดื่มสูดดมหรือสัมผัสทางผิวหนังในปริมาณมาก อาจส่งผลเสียร้ายแรง ระยะเวลาแสดงอาการ หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังบริโภค จะทำให้เกิดอาการมึนเมาคล้ายกับการดื่มแอลกอฮอล์ เกิดการวิงเวียนศีรษะสับสน เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอย่างรุนแรงและหมดสติในที่สุดในกรณีรุนแรงอาจทำให้สมองบวมหรือเกิดอาการโคม่า ทางด้านการมองเห็นจะทำให้ตาพร่ามัว ตาบอดถาวรได้ในบางกรณี กรณีของคุณลูซี่ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับความเสี่ยงของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่มีการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดนะครับ ทางคุณลูซี่ เธอตัดสินใจออกมาเผยแพร่เรื่องราวของเธอผ่านโซเชียลมีเดีย ก็เพื่ออยากออกมาเตือนใจให้กับนักเดินทางหลายๆคน ให้ระวังเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มา และเธอแนะนำให้นักท่องเที่ยวเลือกดื่มเบียร์หรือไวน์ที่มีฉลากระบุข้อมูลอย่างชัดเจน และควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแจกฟรีที่ไม่ได้รับมาตรฐาน เหตุการณ์ครั้งนี้ของคุณลูซี่ คุณลูซี่บอกว่าเธอต้องขอขอบคุณทีมแพทย์ไทย ที่พวกเขามีบทบาทสำคัญในการรักษาชีวิตของเธอในตอนนั้นแพทย์ไทยรักษาเธอด้วยความเชี่ยวชาญและการจัดการที่รวดเร็ว ทำให้เธอมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น โรงพยาบาลในเวียงจันทร์ที่เธอเข้ารับการรักษา ได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรทางการแพทย์ไทย ซึ่งมีชื่อเสียงระดับสากล จากเหตุการณ์เฉียดตายของเธอในวันนั้น แม้ว่าเธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่คุณลูซี่ก็ยังต้องเผชิญกับผลกระทบในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจ เพราะปัจจุบันเธอยังคงมีปัญหาเรื่องการมองเห็นและระบบประสาทที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู นอกจากนี้ความรู้สึกผิดในฐานะผู้รอดชีวิต มันก็ยังคงหลอกหลอนเธอตลอดมา เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอในครั้งนั้น มันจะช่วยสร้างความตระหนักรู้ให้กับนักท่องเที่ยวอีกหลายคน และจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกในอนาคต จากนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันบ้างนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันก่อนเลยครับ ความคิดเห็นแรกเขาบอกว่า ขอบคุณลูซี่ที่แบ่งปันเรื่องราว ฟังแล้วเข้าใจเลยว่ามันน่ากลัวแค่ไหน หวังว่าทุกคนจะระมัดระวังกันมากขึ้น อีกความคิดเห็นบอกว่า เหตุการณ์นี้ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปต้องระวังให้มาก หวังว่าทางการลาวจะตรวจสอบความปลอดภัยให้เข้มงวดมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าฟังแล้วขนลุกเลย เราเคยไปเวียงจันทร์มาเหมือนกัน ตอนนั้น hotel ที่พักก็มีแจกเครื่องดื่มฟรีแบบนี้ แต่ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรเป็นอันตรายขนาดนี้ เห็นแบบนี้แล้วต้องระวังตัวมากขึ้น หวังว่าทางการลาวจะทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้นักท่องเที่ยวคงไม่กล้ากลับไปแน่ๆ อีกความเห็นบอกว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญนักท่องเที่ยวทุกคนควรระวังเครื่องดื่มที่ไม่ผ่านมาตรฐาน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าขอบคุณลูซี่ที่ออกมาเล่าเรื่อง ฟังแล้วเข้าใจเลยว่าเหตุการณ์มันน่ากลัวแค่ไหน นี่ดีที่แฟนพาไปโรงพยาบาลทันไม่งั้นคงแย่แน่ๆ หวังว่าคนที่ได้ดูเรื่องราวนี้จะระวังตัวกันมากขึ้น จะดื่มอะไรก็ต้องคิดให้เยอะขึ้น อย่าประมาทเด็ดขาด คนนี้ครับเขาได้แสดงความเห็นไว้ว่าฉันภูมิใจในทีมแพทย์ไทยที่ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวหลายคน อยากให้โปรโมทจุดแข็งนี้ออกไปให้ทั่วโลกได้รับรู้ ความเห็นต่อไปบอกว่านี่แหละที่เขาบอกว่าอย่าไว้ใจอะไรฟรีๆ เคยไปเที่ยววังเวียงแล้วมีแจกเครื่องดื่มฟรีเหมือนกัน ตอนนั้นคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะทุกคนดูสนุกสนานกัน แต่พอเจอข่าวแบบนี้ทีหลังแล้ว รู้สึกโชคดีมากที่ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ขอบคุณที่เตือนต่อไปคงต้องรอบคอบขึ้น ความเห็นต่อไปบอกว่ายอมรับเลยว่าทีมหมอไทยเก่งจริงๆ ช่วยนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เยอะจริงๆ เรื่องแบบนี้ทำให้รู้สึกภูมิใจในระบบสาธารณสุขของเราเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้ทีมแพทย์ไทยช่วยชีวิตลูซี่คงไม่รอดแน่ๆ อยากให้ไทยโปรโมตตรงนี้ให้คนต่างชาติรู้เยอะๆ ว่าบ้านเราเป็นศูนย์กลางด้านการแพทย์ที่ไว้ใจได้ ความเห็นต่อไปบอกว่าน่ากลัวมากฟังแล้วรู้เลยว่ามันส่งผลกระทบเยอะแค่ไหน ไม่ใช่แค่เรื่องชีวิตคน แต่ยังทำให้คนที่อยากไปเที่ยววังเวียงกลัวไปเลย หวังว่าลาวจะเร่งจัดการเรื่องนี้ เพราะถ้าปล่อยไว้นานๆ คงไม่มีใครกล้าไปเที่ยวอีกแน่ อีกความเห็นบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่านักท่องเที่ยวควรให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม หรือกิจกรรมที่เข้าร่วม การระมัดระวังตัวและเลือกสิ่งที่ได้มาตรฐานเป็นวิธีป้องกันอุบัติเหตุที่ดีที่สุด ความคิดเห็นนี้บอกว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคน การดื่มเครื่องดื่มแจกฟรีใน hotel อาจดูไม่มีอะไร แต่บางครั้งมันซ่อนความอันตรายที่เราไม่รู้ไว้ได้จริงๆ หวังว่าหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยของเครื่องดื่มในสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ให้เข้มงวดมากขึ้น ความเห็นต่อไปบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ความสนุกในทริป เพราะความปลอดภัยก็สำคัญไม่แพ้กัน เห็นข่าวนี้แล้วอดสงสารนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิตไม่ได้ ขอบคุณคุณลูซี่ที่กล้าเล่าเรื่องนี้ และหวังว่าทางการลาวจะจริงจังกับการแก้ไขปัญหานี้ และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้อย่างไร ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ